นี่ก็ ปีใหม่แล้วนะครับเนาะ แล้วก็ ต้องใช้
สวัสดีครับคุณผู้ชม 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 มาเจอกันเแล้วนะครับ หมอเอื้อมเลยคุณผู้ชมอร่อยมากครับ
สวัสดีปีใหม่นะครับทุกคน วันนี้ก็อากาศหนาวๆนะครับเนาะวันนี้เปลี่ยนบรรยากาศครับผมวันนี้ช่วงนี้คนละฉานก็ทำงานกลับบ้านมาค่ำนะครับเนาะ ก็เลยวันนี้จัดข้างในนะครับผม นี่นี่นี่วันนี้หมูกระทะครับผมเมนูประจำเดือนไปแล้วปีใหม่นะครับผม ขอให้มันๆนะครับ นี่ นี่ก็จะมีนี่แต่ก็โอเค นี่จะเป็นตับนะครับผมอันนี้กระเพาะไส้ สามชั้นนะครับ แล้วก็นี้ก็จะเป็นสะโพกหมักปูอัดเต้าหู้ ลูกชิ้น วุ้นเส้นเห็ดเข็มทองนะครับผมอันนี้ก็จะมีผักกาดขาวแล้วก็ ผักขี้วัวนะครับผักขี้วัวนี่ลวกกินกับน้ำจิ้มอร่อยมากครับทุกท่านเลย น้ำจิ้มก็เอาแบบสำเร็จรูปเลยครับผมง่ายๆพอดี คนละฉันเหนื่อยทำงานเลยนะไม่ครบด้วยนะครับผม มาเดี๋ยวเราย่างก่อนแล้วก็ วางเราก่อนนะครับผม ผมแล้ว หนาวก็หนาวอาบน้ำก่อนก่อนจะกินนะครับเนาะ ก็ฉันอาบน้ำมาแล้วนะครับผม ตอนนี้ก็ เกือบสามทุ่มแล้ว ยังไม่ได้กินข้าวด้วยนะครับผม โอ้ ข้าวหมูนะครับผม ข้าวหมู นี่ก็จะเป็นไส้นะครับ ตับครับผม นี่ก็ โอ้โห อาหารทะเลนะครับ <laughs> อาหารทะเลตะกล้องเลย อืม อืม ปีใหม่แล้วนะครับเนาะสวัสดีปีใหม่นะครับทุกท่านเลย ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยปังๆกันทุกท่านนะครับผมคิดสิ่งใดก็ขอให้สมหวังทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ปีใหม่แล้วพระฉันความอวยพรนี่ก็ไม่ค่อยเก่งนะครับเนาะ <laughs> ขอให้มีความสุขกับครอบครัวนะครับผม ใครมาสิ่งใดก็ขอให้สมหวังทุกสิ่งทุกอย่าง อืม ย่างมาก่อนนะครับ ครับผม จิ้ม น้ำจิ้มนี้ต้องผสมนะแต่กล้องนะไม่อย่างนั้นไม่อร่อยนะ มีซีฟู้ดครับผม มีซุกี้ครับ นี่ยัง อือหือแล้วก็ สามชั้น ถ่านนี้มันสุดยอดจริงๆครับผม มา ก็ หมูสามชั้นครับผม อืม เหมาะตีน้ำเนื้อคุณผู้ชม น้ำจิ้มสามรสกับน้ำจิ้มซีอ่าน้ำจิ้มซีฟู้ดกับซุกี้ <laughs> ผสมกันแล้วกินกับหมูสามชั้นนี่โอ้โหอร่อยมากครับคุณผู้ชม หมูสามชั้นนี่กินเมื่อใดก็อร่อยครับ อืม ก็ น้องแมวไปไหนหมดเนี่ย ทำไมไม่เห็นน้องแมวเลย อืม สุดๆไปเลยครับ อืม อร่อยมากครับ เสียงเตาเสียงเตาชิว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 แต่ก็ อือหือ โอ้ราชาจะลวกผักขี้โม้ด้วยนะครับผม ต้องเอาชิ้นนี้ออกก่อน สุกแล้วนะครับผม ผักชีโวนี่นะครับตากล้อง นี่ทุกท่านมันจะหอมนะครับเวลาเรามาลวกกินกับน้ำจิ้มนี้นะครับผม เราไม่ต้องลวกไว้นานนะครับผม น้ำซุปแห้งแล้ว เป็นอุปกรณ์ มาทีนี้สุกมา โอ้โหทุกท่านเลย กินไหมครับ โอ้ยโอ้ย ผม ผักโอ้โหผักลวกต้องคีโวลวก ลวกแบบนี้อร่อยนะครับทุกท่านเลย เอาตับด้วยนะครับมีตับ ก็กระเพาะ กระเพาะหมูนี่อร่อยแล้วก็ไส้ครับผม ไส้ก็มา โอ้โทษโทษโทษ ต้อง ทำชั้นก่อน อืมผม ตับตับตับ โหควันขโมงเลยแต่ก็ อืม กระเพาะ อืม อืม นะครับ อันนี้ใช่ อืม อืม นี่ผัก ดู ส่งท้ายปียังมีอยู่ อืม ผักชีโวลวกนี่อร่อยมากครับ หอม มันมีกลิ่นหอมของผักชีโวนะครับผม อ่า สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมฝากชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับสวัสดีครับ